การเผาศพของแต่ละประเทศนั้นมีพิธีกรรมที่แตกต่างกันไป เช่นที่อินเดีย การเผาศพของพวกเขาจะไม่ใช้ไม้ขีด หรือไฟแช็กในการจุดไฟ และยังมีขั้นตอนอีกมากมาย คนที่ใกล้จะสิ้นลมหายใจเต็มที ถึงขนาดว่าไม่ไหวใจจะขาดแล้ว ก็ยังต้องฮึบเอาไว้ก่อน เพราะยังมีพิธีกรรมที่ต้องทำให้เสร็จก่อนค่ะ ถึงจะเสียชีวิตได้ และจะได้ไปสู่สวงสวรรค์ รักเรื่องราววันนี้นำเสนอการเผาศพของคนอินเดียค่ะ ที่เห็นกันว่าเหมือนเผากันง่ายๆ ที่ริมแม่น้ำคงคานั้นไม่ใช่ง่ายๆแค่นั้นนะคะ มีพิธีกรรมขั้นตอนอื่นๆอีกมากมายค่ะ ไปดูกันค่ะ ว่าพิธีกรรมของคนอินเดียจะแตกต่างจากคนไทยเราขนาดไหน เล่ากันว่าชาวอินเดียหากจะมีคำสั่งเสียใดก่อนตาย นี่จะเป็นคำสั่งเสียสุดท้ายของคนส่วนมาก ก่อนจะสิ้นลมหายใจ คือการขอให้ได้มานอนตายที่ข้างริมแม่น้ำคงคา สถานที่เผาศพหลักๆ อยู่ที่เมืองพาราณสี เมืองพาราณสี ในอดีตเป็นเมืองหลวงของแคว้นกาสีอันเป็นแคว้นโบราณ และถูกขนานนามว่าเป็นนครแห่งไฟ เพราะว่าแสงไฟที่เกิดจากการเผาศพที่ถูกจุดอย่างต่อเนื่องกันไม่มีวันดับเป็นระยะเวลากว่า 5,000 ปีแล้ว จวบจนปัจจุบัน จนทำให้เมืองนี้ถูกเรียกอีกหนึ่งชื่อว่า เมืองแห่งความตาย พิธีกรรมการเผาศพริมแม่น้ำคงคา มีสถานที่ไว้เพื่อประกอบพิธีอยู่2ท่า คือ 1. ท่ามณิกันนิกาคาต 2. ท่าหริจันทคาต แต่ท่าที่มีชื่อเสียงและนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากที่สุด เห็นจะเป็นท่ามณิกันนิกาคาตนะคะ สำหรับคนที่ใกล้จะเสียชีวิตแต่ยังมีลมหายใจอยู่ ถ้ามาถึงที่นี่ก่อนที่จะสิ้นลม จะทำพิธีที่เรียกว่า โคทาน และไวตารณีค่ะ พิธีโคทาน คือผู้ที่กำลังจะเสียชีวิต จะถูกโกนผม และจะนำวัวสีดำมาไว้ข้างกายของผู้ที่จะเสียชีวิต พราหมณ์จะทำแหวนจากหญ้ากุสะ สวมไว้ที่นิ้วนางของผู้ที่จะเสียชีวิต และสวดมนต์ไปพร้อม ในขณะเดียวกัน ผู้ที่จะเสียชีวิตจะปาข้าวสาร งา ข้าวบาเล่ไปที่วัวตัวสีดำตัวนั้น เพื่อให้โคพาเดินทางไปยังสวรรค์ เพราะเชื่อกันว่าวัวเป็นยานพาหนะของพระศิวะนั่นเอง เมื่อเสร็จแล้วก็จะประกอบพิธีทักษิณาสำหรับพราหมณ์ผู้มาทำพิธีให้ค่ะ ส่วนพิธีไวตารณี ชื่อไวตารณีนั้นในตำนานเชื่อว่าเป็นชื่อของแม่น้ำที่จะนำผู้ตายไปสู่ยมโลก หรือแปลว่าโลกของผู้ที่ตายไปแล้วพิธีกรรมนี้ผู้ที่จะเสียชีวิตจะต้องจับหางวัวสีดำไว้ด้วยมือขวาในขณะเดียวกัน พราหมณ์ก็จะปาข้าวสาร ดอกไม้ งา และข้าวบาเล่พร้อมทั้งสวดมนต์และนำร่างผู้ที่จะเสียชีวิตนอนลงบนเสื่อ ซึ่งทำมาจากหญ้ากุสะเช่นกัน และจะมอบน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวนาถให้ดื่ม หรือบางครั้งก็จะนำน้ำจากแม่น้ำคงคาให้ดื่มด้วย และจะมอบใบกะเพราให้อินเดียเรียกว่าใบตุลสี ใบกะเพรานี้เชื่อว่าหลังจากความตายแล้วจะพาไปสู่วิษณุโลก คือสวรรค์ของพระนารายณ์และมอบแผ่นทองคำให้ เพราะเชื่อว่าหลังจากตายไปแล้วจะได้ไปสู่เทวโลก ซึ่งเป็นที่อยู่ของเทวดา หากทำพิธีทั้งสองเสร็จสมบูรณ์แล้ว ลมหายใจสุดท้ายจะได้หมดลง และต่อจากนี้ก็จะเรียกผู้ตายว่าเป็นศพ ครอบครัวจะหันศีรษะของศพไปทิศทางเหนือ และห่อศพด้วยผ้า หากเป็นผู้หญิงจะถูกห่อด้วยผ้าสี หากเป็นผู้ชายจะถูกห่อด้วยผ้าขาว และครอบครัวช่วยกันหามไปที่คาดเผาศพ และผู้ที่หามศพจะต้องกล่าวสวดมนต์ไปตลอดทั้งเส้นทางค่ะ หลังจากนำศพไปถึงคาดแล้ว ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ถึงคาดแล้วยังต้องทำพิธีอีก2พิธี 1. พิธีทาสัง เป็นการนำของ 10 ชนิด ได้แก่ข้าวบาเล่ งา แป้งข้าวเจ้า น้ำมัน โภชนะภัตตา และปัญจมีวะ คือผลไม้แห้ง 5 อย่าง ใส่เข้าไปในกองฟืน เพื่ออุทิศให้แก่ผู้ตาย 2. อัสทังทะ เป็นการนำของ 8 ชนิด ได้แก่ไม้จันทน์ น้ำมัน ไม้กะเพรา ใส่เข้าไปในกองฟืน การอุทิศในพิธีนี้ไม่ได้มีรูปแบบที่แน่นอน ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของญาติ คนที่ตาย ถ้าหากว่าเป็นพ่อเป็นแม่ มีลูก ลูกชายคนเล็กสุดจะต้องโกนผม โกนหนวดเครา และสวมชุดขาว ถ้าเป็นภรรยาตาย สามีจะต้องเป็นผู้โกนหนวดโกนเครา และก็สวมชุดขาวค่ะ และต้องไปซื้อไม้ฟืน เมื่อมีไม้ฟืนแล้ว นำศพไปวาง และนำไม้มาวางทับด้านบนอีกรอบ การซื้อไม้ฟืนที่ไม่เพียงพอต่อการเผา จะทำให้บางศพนั้นไม่ไหม้ หรืออาจจะไหม้เพียงแค่ครึ่งเดียว ส่วนที่เหลือก็ต้องเอาไปโยนทิ้งในแม่น้ำคงคา และพบว่าบางครั้งก็จะมีสุนัขที่ชอบขุดหาเนื้อกิน ก็จะเป็นเนื้อที่ตกหล่นตามกองฟืนที่เผาไม่ไหม้อะค่ะ อาจจะเกิดเนื่องจากว่าไม่มีฟืนเพียงพอ ก็จะทำให้เนื้อนั้นตกหล่นลงมาจากศพได้ หลังจากที่ได้ตั้งฟืนวางศพเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวก็จะไปรับไฟพระศิวะเพื่อนำมาเผาจากโดมราชา เมื่อได้มาแล้วจะนำมาวนรอบกองฟืน5รอบ หากคุณสงสัยว่าไฟศิวะคืออะไร เราจะบอกเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ไฟศิวะที่ได้รับจากโดมราชา จะทำให้ผู้ตายเข้าสู่โมกษะ ไฟของโดมราชานั้นไม่ได้จุดด้วยฝีมือมนุษย์แต่อย่างใด เชื่อกันว่าเป็นพระศิวะที่จุดไฟนี้ขึ้นมา ไฟศิวะไม่เคยดับ เพราะมีคนดูและก็ต่อไฟด้วยฟืนอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือโดมราชา และจะไม่มีการจุดไฟด้วยไม้ขีดเลยค่ะ โดมราชาให้ไฟพระศิวะแก่ครอบครัวด้วยวิธีการมอบเถ้าฟืนให้กับครอบครัวผู้ตาย โดยครอบครัวผู้ตาย คนที่โกนหัวใส่ชุดขาว จะเป็นผู้ทำหน้าที่มารับไฟพระศิวะ ด้วยการถือฟางมารับเถ้าฟืนไฟจากโดมราชานั่นเองค่ะ และนำไปเผาที่บริเวณปากของศพก่อนนำไปวางบนกองฟืน โดมราชานี้ไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้ โดมราชามีหน้าที่สำคัญ คือเป็นผู้เก็บรักษาไฟศักดิ์สิทธิ์ที่ได้สืบทอดกันมาตามตำนานกาลุโดม กาลุโดม ผู้เป็นบ่าวรับใช้ของพระราชา พระนามว่าหิดิจันทร์แห่งราชวงศ์สุรยะ ซึ่งได้พระราชทานตำแหน่งผู้จุดไฟ และได้สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ผู้ที่มีความประสงค์จะใช้ไฟนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับโดมราชา ปัจจุบันตำแหน่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของตระกูลวรรณพราหมณ์ หลังจากที่เผาศพไปได้ 3 ชั่วโมง มันจะมีกระดูกส่วนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ นั่นก็คือกระดูกของผู้ชายบริเวณหน้าอก และกระดูกเชิงกรานของผู้หญิง กระดูกส่วนนี้นั้นแข็งแรงมาก หลังจากที่เผาศพเรียบร้อย เลยจำเป็นต้องนำส่วนที่เหลือไปโยนทิ้งลงแม่น้ำคงคาค่ะ สาเหตุที่ต้องโยนกระดูกสองส่วนนี้ลงแม่น้ำ เพราะว่าแม่น้ำคงคาเป็นตัวแทนของผู้หญิง และเพศหญิง เป็นเพศที่ให้กำเนิดทั้งหญิงและชาย นี่ก็เหมือนส่งคืนกลับสู่แหล่งกำเนิดอีกครั้ง การเผาร่างที่เปิดเผยไม่มีโลงศพ ไม่มีการปกปิดในทุกขั้นตอนนี้ คือการศึกษาและเรียนรู้ เพราะทุกคนต้องตาย ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็ต้องตายเหมือนกัน การเผาศพที่นี่จึงเปรียบเหมือนกุศโลบาย เพื่อให้ทุกคนนั้นมองเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ไม่เป็นทุกข์กับการที่จะต้องพลัดพราก ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย และไม่ยึดติดกับการมีชีวิตในห้วงเวลาสุดท้ายของชีวิต และเรื่องชนชั้นวรรณะก็ยังสำคัญมากเช่นเดิม แม้คุณจะตายไปแล้วก็ตาม การแบ่งชนชั้นวรรณะที่นี่ยังแบ่งถึงสถานที่ในการตั้งเผาศพวรรณะพราหมณ์ก็จะถูกเผาในพื้นที่ที่จัดไว้ให้ มีเหล็กกั้นล้อมรอบตรงจุดที่จะเผา และวรรณะล่างก็จะนำไปเผาบริเวณอีกบริเวณหนึ่งที่ใกล้เคียงกัน แต่การแบ่งวรรณะนั้นก็ได้ถูกแบ่งไว้ชัดเจน และนี่ก็คือขั้นตอนการเผาศพของคนอินเดีย ซึ่งไม่มีการสวดอภิธรรมใดๆ หลังจากตายแล้วก็ได้เผาทันที รักเรื่องราววันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามรักเรื่องราว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และสามารถแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพได้เลยนะคะ วันนี้จบลงแล้ว สวัสดีค่ะ